พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 โรงพยาบาลสวนสรานรมอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดพิธีถวายพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2566 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยมีนายบรรดาสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานส่วนราชการสถานศึกษา ลูกเสือเนตรนารี ร่วมพิธีกว่า 900 คนค่ะ
ค่ะประธานจุดธูปเทียนบูชาเครื่องทองน้อยวางพวงมาลาพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระ รามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธนะคะพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณผู้ทรงริเริ่มกิจการลูกเสือไทยซึ่งกิจการลูกเสือนับว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติซึ่งกิจการลูกเสือนั้นเป็นการปลูกฝังค่านิยมพื้นฐานสำหรับเด็กและเยาวชนในเรื่องความมีระเบียบวินัยความซื่อสัตย์สุจริตความอดทนรู้จักใช้เวลาว่างบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็สร้างความสมานฉันท์ในหมู่คณะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไปสู่การพัฒนาประเทศชาติตามลำดับนั่นเองค่ะ และก็บรรยากาศที่